หลอนทุกคืน ในชานเมืองแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังเก่าที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้รกครึ้ม มีเอกลักษณ์ที่ต่างจากบ้านอื่นๆ คือภายในบ้านเต็มไปด้วยกระจกจำนวนมาก ชาวบ้านเล่าว่า เจ้าของบ้านคนแรกเป็นเศรษฐีที่หลงใหลการสะสมกระจกมาก เขาเชื่อว่ากระจกสามารถสะท้อนวิญญาณได้ และเคยใช้กระจกเหล่านี้เป็นเครื่องมือในพิธีกรรมแปลกๆ หลังจากที่เขาเสียชีวิต บ้านนี้ก็กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก เพราะมีคนกล่าวว่ากระจกเหล่านั้นสะท้อนเงาของสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และบางครั้งจะเห็นเงาคนอื่นในกระจกที่ไม่ใช่ตัวเอง หมิวและโอม คู่เพื่อนสนิทที่ชื่นชอบการผจญภัยสยองขวัญ ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านกระจกนี้และตัดสินใจลองเข้าไปสำรวจ เมื่อทั้งคู่เข้าไปในบ้าน พวกเขาพบว่าทุกห้องมีการติดกระจกไว้ที่ผนังและเพดาน บางห้องมีการจัดวางกระจกหลายบานตรงข้ามกัน จนสร้างภาพสะท้อนที่ซับซ้อน หมิวเริ่มรู้สึกอึดอัดเมื่อมองไปที่กระจกในห้องหนึ่ง และเห็นเงาของตัวเองที่ดูคล้ายกับตัวเธอแต่ใบหน้าไร้อารมณ์ เหมือนกับคนแปลกหน้าที่จ้องมองเธอจากกระจก ขณะที่โอมเดินไปในห้องอื่น เขาก็รู้สึกถึงสายตาจ้องมองจากทุกทิศทาง ราวกับว่ามีใครบางคนอยู่ในกระจกและกำลังจับตาดูพวกเขาทุกย่างก้าว ขณะที่หมิวกำลังมองไปที่กระจกหนึ่ง เธอเห็นเงาของผู้หญิงในชุดดำ ยืนอยู่ข้างหลังเธอในกระจก แต่เมื่อหมิวหันกลับไปดู ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเธอเลย เธอเริ่มตกใจและเรียกโอมมาดู แต่โอมเองก็เห็นเงาของชายสูงวัยยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกเหมือนกัน พวกเขาทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ และรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ จู่ๆทั้งคู่ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังออกมาจากกระจก เสียงนั้นแฝงไปด้วยความเศร้าและความโกรธ หมิวได้ยินเสียงพูดว่า พวกเขาจะไม่ให้เธอออกไป ขณะที่โอมได้ยินเสียงว่า ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ หมิวเริ่มสวดมนต์ แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ กระจกหลายบานเริ่มสั่นเหมือนมีแรงบางอย่างพยายามจะออกมา หมิวและโอมพยายามวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ทุกทางออกเต็มไปด้วยกระจกที่สะท้อนเงาของพวกเขาในรูปแบบที่ผิดปกติ ร่างในกระจกค่อยๆบิดเบี้ยว และมองตามพวกเขาด้วยความโกรธ ท้ายที่สุดพวกเขาเจอประตูทางออกและรีบวิ่งออกไป เมื่อพวกเขาหันกลับมามองบ้าน พวกเขาเห็นเงาหลายร่างยืนอยู่ในกระจกที่หน้าต่าง มองตามพวกเขาไป จนกว่าจะหายลับจากสายตา จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องบ้านกระจกสยองขวัญ ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ